สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายวันสิ้นโลก นิยายเรื่องนี้ใช้ เอ ไอ ในการแปลหากชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป พวกเขาเห็นหลี่ซ่าตายไปจึงพลังหมดนั่งทื่อกันลงกับพื้นโดยเฉพาะโอเจอร์คุณพอแต่พื้นก็นอนราบหมดแรงไร้ชีวิตชีวาฮวาหยางรู้ดีว่าการหมดแรงหลังหมดนั้นทรมานทางจิตใจเพียงใดแต่โอเจอร์คุณกลับนอนนิ่งใบหน้ายังคงขมวดคิ้วไม่มีท่าทีเจ็บปวดใดๆฮวาหยางยิ้มสะใจในใจ นี่แหละฐานะในอนาคตของเขาในเมืองฐานที่มันถ้าตอนนี้คุยให้ได้ดีต่อไปจะขอร้องอะไรยังไงก็ง่าย และเธอก็ดึงหนึ่งขวดน้ำออกจากช่องว่างดื่มหมดขวดฟื้นพลังหัวใจมาได้เล็กน้อยก่อนหันไปบอกโอเจอร์คุณ โอเจอคุณนี่ก้อนสีขาวห้าก้อนให้เธอไว้ช่วยคืนและรีฟื้นนะ พูดพลางยื่นก้อนให้เขาโอเจอร์คุณก็ไม่ปฏิเสธรับมาแล้วนั่งลงดูดซับคืนพลัง แม้สีขาวจะแค่ระดับต่ำแต่ห้าก้อนรวมกันก็ให้พลังไม่น้อยฮวาหยางก็แบ่งก้อนให้ห้าก้อนเช่นกันแต่ดูดไปหมดห้าก้อนกลับยังไม่เต็มร้อยไม่น่าแปลกใจทั้งสองคนต่างเป็นกลุ่มแรกที่แต่ต้องการพลังมากกว่า เธอไม่เสียดายนักของเหลือจากตายมีพเนินพนังก็เยอะพอให้พวกเขารีฟื้นหลายครั้ง ไม่นานโอเจอคุณลืมตาพ้นขี่อ่อนแรงใบหน้าดูสดชื่นขึ้นมากฮวาหยางข้าช่วยอะไรเธอไว้ครั้งนี้ขอชดใช้บุญคุณนะ คำพูดนี้แหละที่อยากได้สีขาวห้าก้อนแลกบุญคุณฐานะใหญ่ในเมืองฐานที่มั่นคุ้มเกินคุ้มฮวาหยางยิ้มอย่างพอใจแล้วหันไปมองกับเตรียมจะเดินออกไป ทันใดนั้นเสียงครางเบามาจากมุมห้องราวกับขาดใจทว่าสามคนที่สัมผัสได้ทันที เธอเดินไปหาซึ่งบาดเจ็บสาหัสสำรวจจมูกเขาเห็นเลยว่าเบามากถ้าไม่ใช่เธอช่วยตอนนั้นชายหนุ่มคงไปแล้ว กลางวงคนเห็นเป็นใจจึงดึงขวดน้ำหนึ่งขวดจากพลางบอก น้ำด่วน ก้มลงป้อนน้ำให้สองอึกแม้กล้ากล้ากลัวกลัวแต่ก็ทำตามท่ามกลางแววตาเย็นชา จากนั้นก็บังเกิดรอยเลือดหยุดไหลทันทีลืมตาเบิกสะดุ้งตกใจเมื่อเห็นหน้าของ เขาทิ้งตัวลุกขึ้นแต่ก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะแผลยังไม่หายสนิทฮวาหยางโยนขวดน้ำอีกขวดให้เขารับไว้ สะดุ้งฮวาหยางรีบหนีเถอะพวกมันจะกลับมา คำเตือนของเขาทำให้ทุกคนหัวเราะเบาๆกับความตกใจของฮวาหยางว่าลองดูนั่นสิ หันมองตามมือชี้เห็นศพชายผมทองและหนุ่มกล้ามานอนแน่นิ่งส่วนหวาเสี่ยวเตี๋ยถูกไฟเผาจนเหลือผ้าเพียงชิ้นน้อยแถมเต็มร่างเป็นแผลจากไฟลวก และมีศพหนึ่งห่อด้วยเขม่าวดำมองไม่ชัดคือลีเสี่ยวเทียนที่ซุกหลังโซฟาน้ำตานองหน้าร้องครางกลิ่นเหม็นคลุ้ง อ้าปากค้างนั่นศพลีซ่าหรือนั่น ทุกคนพยักหน้าฮวาหยางจึงหยิบขวดน้ำแจกทุกคนให้ดื่มเติมพลังให้เต็มที่ และพยักหน้าเข้าใจแต่แววตาที่มองเธอเปลี่ยนไปฮวาหยางเคยเป็นเด็กหญิงให้เขาอยากปกป้องแต่ตอนนี้เธอแกร่งแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวแถมแม่นยำในการใช้จนเขาอดทึ่งไม่ได้ มีครั้งหนึ่งเขายังคิดว่าแบบนี้อาจมีอยู่จริง เมื่อทุกคนฟื้นพลังฮวาหยางหันไปถามโอเจอคุณ โอเจอคุณจะไปกับเราไหม โอเจอคุณลังเลครู่หนึ่งสีหน้าเศร้าก่อนส่ายหน้าพวกเจ้าไปเถอะฉันยังมีเรื่องสำคัญต้องทำที่นี่ฮวาหยางไม่แงถามต่อเจ้าลี่กับถังหมิงหยวนไปไหนแล้ว เราให้พวกเธอไปซ่อนในห้องเก็บของฝั่งสนามม้าแล้วฮวาหยางพยักหน้ากำลังจะชวนกับเดินออกแต่จู่ๆโอเจอคุณก็เรียกไว้ พวกเจ้าไปสนามม้าจริงๆเหรอ เธอเลี่ยงไม่ได้ที่จะเล่าแผนใช่สิฉันจะเอารถบ้านของไปแล้วมุ่งหน้าไปเมืองเอสหาแม่ โอเจอคุณรีบส่ายหน้าอย่าไปนะมันอันตรายมากฮวาหยางหัวเราะเบาๆครุ่นคิดเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเหรอ เขาสนามม้าของพ่อฉันน่ะเป็นคลับม้าอัครฐานรับรองแขกพิเศษมีคอกม้ากับพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์แปลกๆเพื่อปรุงอาหารบางอย่างต้องยิงสดบางอย่างก็เป็นสดผ่าใหม่ วันสุดท้ายโลกาวินาศหล่นใส่ลิงสัตว์บางส่วนกลายพันธุ์โจมตีคนได้ฉันเคยเข้าไปหาแม่จนเกือบถูกตัวใหญ่กว่าลูกช้างฆ่าตายมันเร็วสุดขีดแถมแข็งแรงเกินฝัน เขาเล่าว่าหลี่ซ่าช่วยเก็บกวาดแล้วจับแม่เขาคุมตัวไว้ในคอก ฉันขอให้หลี่ซ่าช่วยแต่สุดท้ายก็เจอแบบนี้ฮวาหยางตาเป็นประกายสัตว์แปลกๆมีอะไรบ้าง โอ้เจอคุณคิดนานมีตัวใหญ่เหมือนลูกช้างงูแมงป่าไก่พันสีสดลิงกระโดดในป่าแล้วก็มีลูกเสือตัวเล็กในกรงหลังคอกด้วย เธอครุ่นคิดสายตาเปล่งประกายเจ๋งไปเลยถ้าใช่ก็เลี้ยงสัตว์แปลกแบบนี้ในฝึกสู้กันเองไง แต่เสียงดังขึ้นไม่ดีแล้ว ทุกคนหันถามเกิดอะไร กลับเข้าไปสนามม้าเรียบร้อยแล้วฮวาหยางหน้าครึ้มต้องไปช่วยเขาแล้ว พยักหน้าพวกเขาเป็นครูและเพื่อนเราต้องช่วย โอ้เจอคุณยืนยันฉันไปกับพวกเจ้าขอช่วยแม่ฉันด้วยนะ รีบตามอย่าทิ้งผมไว้คนเดียวนะฮวาหยางเดินกลับเข้าห้องเห็นรอยกระแทกบนหน้าหวาเสี่ยวเตี๋ยที่ยังไม่ตายทั้งตาบวมช้ำเถาวัลย์เผาไม่เกรียมติดหน้ายังสั่นเบาๆเธอไม่ตายอีกเหรอหวาเสี่ยวเตี๋ยชะตาเธอจบแล้วนะ แล้วก็ฟาดลงบนท้ายทอยหวาเสี่ยวเตี๋ยบาดแผลกว้างเท่าถาดกระดูกกร้าวลึกสามส่วนหนึ่งฮวาหยางก้มลงใช้ปากหายใจแรงฟังเสียงชีพจรแน่นอนเธอตายสนิทแล้ว แต่ในยุคความตายไม่ใช่จุดจบเสมอไปนะ ห้าคนมาถึงห้องเก็บของตามที่เหมิงอีบอกไว้ปรากฏว่าข้างในว่างเปล่าไร้เงาของใครทั้งสิ้นหญิงสองคนที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยคงไม่มีทางทิ้งที่ปลอดภัยแล้วเดินออกไปเสี่ยงอันตรายเองแน่ ทุกคนต่างรู้สึกว่าพวกเธอต้องเจออันตรายบางอย่างจึงต้องระวังตัวขึ้นทันที เพราะนอกจากวังหมินไห่อีกสี่คนล้วนเคยเห็นพลังของสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการมาแล้วทั้งนั้น ระหว่างทางฮวาหยางได้สอนให้อูเจอคุณเข้าใจความแตกต่างระหว่างซอมบี้กับสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการ ซอมบี้คือติดเชื้อไวรัสจนไร้สติแค่กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารแต่สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการต่างออกไปพวกมันคล้ายถูกลมปราณธรรมชาติหล่อหลอมจนมีสติปัญญาสะสมชี่แล้ววิวัฒน์ร่างกายเกิดใครมีพลังก็เปลี่ยนเป็นชี่ดูดซับเพิ่มความแข็งแกร่งได้ บางอย่างคล้ายกันของคนแต่ไม่เหมือนกันเพราะแม้ระดับต้นกับซอมบี้ระดับต้นสู้กันได้พอไหวแต่สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการระดับต้นกลับต่อสู้หนึ่งต่อสิบได้สบายและบางสายพันธุ์วิวัฒน์ขั้นสูงอาจสู้หนึ่งต่อร้อยฮวาหยางได้ยินว่ามีผู้แข็งแกร่งเคยเชื่องสัตว์วิวัฒน์ขั้นสูงมาใช้สู้แล้วก่อตั้งเมืองฐานที่มั่นชื่อนครรุ่งอรุณตั้งกฎระเบียบใหม่ฟื้นฟูการผลิตอาหารและอุตสาหกรรม สัตว์วิวัฒน์นั้นคอยช่วยสังหารซอมบี้ในรัศมีสิบลี้จนปราศจากซอมบี้ฮวาหยางฟังแค่ผ่านๆก็ไม่ค่อยเชื่อแต่พอเธอครอบครองตั๊กแตนยักษ์ย้ายกับจักจั่นยักษ์ย้ายได้เองสู้กับทั้งสองได้เห็นพลังสมแล้วว่าสัตว์วิวัฒน์ขั้นสูงทรงพลังยิ่งนัก แม้เธออยากแข็งแกร่งจนเก่งเท่าพวกนั้นก็รู้ว่ายังอ่อนฝีมือเกินไปจะโดนฆ่าตายไม่ทันตั้งตัว เช้านั้นฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นแต่ความเย็นยังไม่จางหาดูอากาศอึมครึมจนเย็นเฉียบ พวกเขาปรึกษากันนาน จึงแบ่งกำลังเป็นสองกลุ่มเหมิงอีกับวังหมินไห่นั่งกุญแจไปที่ลานจอดรถเคลื่อนรถไปจุดหน้าประตูหลังคลับรออยู่ฮวาหยางอูเจอคุณและจะไปสนามม้าเริ่มจากคอกม้าไล่สำรวจหวังหาเบาะแสของเจ้าลี่กับถังหมิงหยวน ทั้งสามเดินไปจนถึงคอกม้าที่เคยเรียบร้อยกลับรกเลอะไปด้วยศพม้าหกตัวบางตัวมีรอยกัดใต้คอแผลลึกบ่งบอกว่าตรงนั้นคือจุดอันตรายฮวาหยางนับศพบนพื้นเจอหกศพแต่คอกม้ากว้างถึงสี่ร้อยตารางเมตรเลี้ยงม้าทีละสิบตารางต่อหนึ่งตัวควรมีสี่สิบตัวเหลืออีกสามสิบสี่ตัวหายไปไหน เธอตรวจรอยกัดพบรอยฟันสองแถวแหลมคมเหมือนสัตว์ร้ายกัดคิดถึงลูกเสือตัวเล็กที่อูเจอคุณบอก เจอคุณเธอบอกว่าลูกเสือถูกขังไว้ตรงไหนเธอรีบถาม อูเจอคุณหน้าขรึมตามมา พวกเขาเดินตามทางเล็กๆไปยังลานรอบเล้าพบกรงเหล็กขนาดใหญ่ตรงกลางมีชามเหล็กใบโตไว้ให้อาหารแต่ว่างเปล่ารั้วเหล็กหนาเส้นผ่านศูนย์กลางสามเซนติเมตรแตกเป๋งจนโผล่เป็นช่องกรงถูกอีหลีเสียดงาม มันคืออะไรที่แรงขนาดนี้ฮวาหยางพูดเบาๆอูเจอคุณครุ่นคิดถ้าเป็นมันออกมาเองล่ะ ทั้งสามแลกความรู้สึกชั่วครู่แล้วฮวาหยางพูดขึ้นตรงนั้นอันตรายมากพวกเธอไปที่ประตูข้างไปเจอเหมิงอีกันก่อนดีกว่า ถอนใจไม่เข้าไปเองเหรอฮวาหยางยิ้มฉันจะเข้าไปคนเดียว อูเจอคุณน่าเครียดบ้าหรือไงฉันไม่ยอมให้เธอไปคนเดียวเด็ดขาด พยักหน้าถ้าอยากไปต้องเอาเราไปด้วยเราช่วยกันสู้จะตายด้วยกันก็ได้ฮวาหยางเซ็งแต่ก็เข้าใจสองคนเธอคิดแผนใหม่ในใจแล้ว ทันใดนั้นในหัวเธอดังเสียงเชื่อมจิตนายท่านฉันพร้อมแล้ว นั่นเสียงตั๊กแตนยักษ์ความทรงพลังของมันทำให้ฮวาหยางมั่นใจยิ่งขึ้น เธอตัดสินใจปลดสองคนไว้แล้วตั๊กแตนยักษ์ออกมาขนาดเท่าผู้ชายผู้ใหญ่สามเท่าตัวเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกตเรืองแสงดุจแกะสลักงดงามยิ่งใหญ่และทรงพลังยิ่งขึ้น หยุดยืนระยะมองตั๊กแตนยักษ์ด้วยความทึ่งส่วนอูเจอคุณกวาดสายตางุนงงฮวาหยางหัวเราะอย่าตกใจนี่ตัวฉันเลี้ยงเองชื่อเสี่ยวลู่นั่งข้างหลังฉันเข้าไปด้วยกันไม่อันตราย อูเจอคุณมองฮวาหยางเต็มตานี่ตั๊กแตนที่โรงเรียนจริงๆเหรอทำไมดูแข็งแกร่งขึ้น กวาดดูรอบตัวแล้วพยักหน้าเบาๆฮวาหยางชี้ตั๊กแตนมันบินได้ถ้าเจออันตรายฉันขึ้นหลังมันหนีพวกเธออยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่า อูเจอคุณจะคัดค้านแต่ถูกห้ามไว้ทั้งคู่เชื่อในพลังที่ฮวาหยางแสดงให้ดู เราจะรอที่นี่รักษาความปลอดภัยให้ว่า ขอให้โชคดีนะอูเจอคุณว่า สองคนหันหลังให้กันยืนมองฮวาหยางกับตั๊กแตนยักย้ายบินลับไปแล้วใจประทับว่าต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องคนข้างหลังฮวาหยางเดินเข้าไปในป่าเตี้ยของภูเขาก็ส่งสัญญาณให้เสี่ยวลู่บินออกสำรวจเส้นทางเดี่ยวๆเพราะมันมีทักษะพรางตัวสามารถเปลี่ยนสีผิวให้กลืนไปกับใบไม้และลำต้น จึงหลบหลีกอันตรายได้อย่างแนบเนียน เพียงไม่กี่วินาทีเสี่ยวลู่ก็หายวับไปในอากาศแต่ยังคงอยู่ในระยะใกล้ๆคอยบินสำรวจและดำน้ำพรางตัวเมื่อจำเป็นฮวาหยางเดินลุยเข้าไปตามสภาพพื้นป่าที่เป็นธรรมชาติสุดขีดพื้นที่ตรงนี้สูงประมาณแปดร้อยเมตรไม่ใหญ่เท่าไรนักแต่ต้นไม้และพุ่มไม้งอกงามหนาทึบจนแทบไม่เหลือร่องทางเดินเดิม แบบนี้ไม่ไหวถ้าในพุ่มไม้มีอันตรายฉันจะไม่ทันตั้งตัวแน่ เธอจึงเรียกน้ำแห่งช่องว่างออกมาเพื่อสั่งให้จักจั่นยักย้ายปรากฏตัว แต่คราวนี้มันส่งคลื่นจิตปฏิเสธกลับมาแทนนึกดูแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้พอดูสายตาในจิตทราบว่าเจ้าจักจั่นกำลังเพลิดเพลินดูดดื่มน้ำแห่งช่องว่างอยู่อย่างบ้าคลั่งฮวาหยางจึงบีบจิตบังคับให้มันไปทำงานหากพยายามขัดขืนก็จะโยนให้เสี่ยวลู่กินเป็นของว่าง จักจั่นยักย้ายจำยอมปรากฏกายใหญ่เท่าฝ่ามือของหญิงสาวหลายเท่าทว่าน้ำหนักกลับเบาราวปุยนุ่นเห็นท้องห้อยย้อยออกมามีประกายเหลือบเหมือนโลหะ อยากกลับไปดูดน้ำก็กินให้หมดรอบนี้แล้วไปสำรวจทางให้ฉันถ้าเจออันตรายก็ตะโกนบอกเข้าใจไหม จักจั่นพยักหน้าจากนั้นบินลอยอยู่หน้าฮวาหยาง ห้าถึงเจ็ด เมตรค่อยๆดำน้ำลงไปในหญ้าและพุ่มไม้เป็นระยะคอยส่งเสียงร้องเตือนหากพบความผิดปกติ แต่เสี่ยวลู่เองก็คอยขยับระยะสำรวจอยู่ไกลออกไปประคองสองฝ่ายให้เธอเดินลึกเข้าไปได้อีกสิบกว่านาทีจนเจอทางเดินภูเขาสะอาดโล่งฮวาหยางหาม้านั่งท่อนใหญ่ตรงข้างทางนั่งลงแล้วหยิบแฮมเบอร์เกอร์กับน้ำอัดลมออกมาจากช่องว่าง เมื่อคืนขนมปังที่กินไปไม่เคยอิ่มเธอเป็นคนท้องหิวง่ายแถมกำลังตั้งครรภ์ต้องการสารอาหารช่วงวันโลกาวินาศแบบนี้แฮมเบอร์เกอร์กับน้ำอัดลมกลายเป็นของหรูหราพอทดแทนมื้อว่างได้บ้าง กินแฮมเบอร์เกอร์หมดแล้วเธอก็ยกซุปเปรี้ยวเผ็ดออกมาดื่มจนชามแห้งจากนั้นก็หยิบกล้วยมาหนึ่งหวีและข้าวผัดไข่จานพอกระเพาะอิ่มหน่อยจึงพอมีแรงลุกขึ้น หนึ่งมือถือขวดน้ำอัดลมอีกมือถือ standby ระหว่างเดินตามจักจั่นยักย้ายต่อไป ไม่ไกลกันเสี่ยวลู่ส่งเสียงเตือนพร้อมกับเกิดความสั่นสะเทือนเบาๆเธอรีบวิ่งไปดูผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเสี่ยวลู่ก็ลากซากสัตว์ตัวหนึ่งมาวางตรงหน้า มันดูคล้ายไก่ป่าตัวใหญ่แต่สีสันอยู่ในขั้นรุ้งจากขนหลากสีสวยกว่าที่เธอเคยรู้จักจึงถอนหายใจต้องเป็นไก่ป่าที่กลายพันธุ์นี่เอง จากการเชื่อมจิตรู้ว่าจักจั่นยักย้ายไล่ตามกิ้งกือยักย้ายไปชนแล้วฟาดไปหนึ่งเหวี่ยงจนปราบได้หลังจากนั้นก็สลายคราบกิ้งกือตัวนั้นเพื่อดูดซาบ เธอไม่ชอบกลิ่นคาวเลยรีบหยิบซากไก่ป่าเก็บลงช่องว่างเตรียมส่งให้เหมิงอีต้มซุปให้บำรุงเลือด ขณะนั้นจักจั่นยักย้ายฉีกเสียงร้องเหมือนอ้อนวอนพอสายจิตไปอ่านก็รู้ว่ามันต้องการน้ำแห่งช่องว่างอีกแล้วฮวาหยางกลั้นหัวเราะรวบรวมน้ำในช่องว่างอัดใส่มือให้มันกินแล้วจักจั่นยักย้ายก็ปีกสายบินไปสำรวจอีกครั้ง เธอเริ่มคิดอะไรบางอย่างน้ำแห่งช่องว่างดูดเอาพลังมาเพิ่มชีวิตให้มันได้อย่างรวดเร็วไม่แปลกที่จักจั่นและเสี่ยวลู่จะใฝ่ใจกันนัก และถ้าอนาคตให้มันดื่มน้ำนี้บ่อยๆมันอาจวิวัฒน์ขึ้นได้อีกก็ได้ ใบไม้ร่วงเกลื่อนเสียงฝีเท้าต้องระวังไม่ให้เหยียบปกปิดเสียงใดๆจักจั่นยักย้ายบินวนมาใต้ต้นใหญ่ใบหน้ามันวาวโพลนไม่ส่งสัญญาณอันตรายกลับเหมือนพบเบาะแส ฮวาหยางเดินตามลงไปดูเห็นกองใบไม้หนาๆมีเปลือกไข่สีขาวราวหยกซ่อนอยู่ใต้กระไม้ ไข่เธอขมวดคิ้ว ค่อยๆเก็บกิ่งไม้ออกเผยให้เห็นรังที่กิ่งแห้งกองกันเป็นชั้นภายในวางไข่ขนาดเท่าฝ่ามือห้าฟองเปลือกเงาใสดุจหินหยกฮวาหยางยิ้มถือห้าฟองใส่ไปช่องว่างบ้านในช่องว่างรอเลี้ยงพวกมันอยู่แล้ว พอลองสแกนในจิตรู้ว่าไข่แต่ละฟองมีตัวอ่อนเล็กๆเต็มไปหมดแต่กำลังอ่อนแอถึงขั้นอาจตายได้ง่าย เธอรีบเอาไข่ทั้งห้าวางแช่ในแม่น้ำแห่งช่องว่างใช้วิธีรักษาเลี้ยวเดียวผลักดันการเติบโต ไม่ถึงห้านาทีผ่านไปดูอีกรอบตัวอ่อนในไข่งดงามยิ่งขึ้นแทนที่จะดิ้นเกร็งเป็นจังหวะกลับดูดน้ำซึมผ่านเปลือกฟองกลายเป็นพลังชีวิตใหม่ฮวาหยางสบายใจวางไข่ไว้ริมน้ำแล้วเดินกลับไปเฝ้าจักจั่นยักย้าย เมื่อเห็นเงยหน้ามารอน้ำในช่องว่างก็ลอยตามมือฮวาหยางเข้าไปในอากาศจักจั่นยักย้ายจับดื่มหมดไม่ตกหล่น ขณะที่เสี่ยวลู่ตัวใหญ่ยังคงสำรวจป่าต่อไปครั้งนี้มันเก็บไก่ป่าตัวที่สองได้ภายในสิบห้านาทีพลังของมันปราบเหยื่อได้อย่างรวดเร็วฮวาหยางเก็บซากไก่ป่าลงช่องว่างสัตว์วิวัฒน์ให้คุณค่าทั้งเนื้อและใครมีกล้ามเนื้อสมบูรณ์แบบนี้ย่อมมีพลังสะสมยิ่งกว่าเนื้อไก่ธรรมดา จากนั้นเธอก็ให้น้ำในช่องว่างเสริมพลังแก่เสี่ยวลู่อีกครั้งเห็นมันบินสำรวจต่อด้วยความกระปรี้กระเปร่า คราวนี้ในจิตสื่อว่าล่าเหยื่อล่าเหยื่อน้ำวิญญาณน้ำวิญญาณ ด้วยจังหวะที่จักจั่นยักษ์ส่งสัญญาณอีกครั้งต้นไม้และดอกไม้ที่พาดผ่านทางเธออยู่ก็ดูสดสวยเรืองรองขึ้นกลางยามสาย เธอเหลือบมองไปรอบด้านแล้วยิ้มในใจน้ำวิญญาณนี้เย้ายวนไม่ธรรมดาเสียจริง จักจั่นยักย้ายกระพือปีกส่งสัญญาณสำรวจทางให้ฮวาหยางเมื่อพงหญ้าและกิ่งไม้รกทึบขึ้นเรื่อยๆเธอจึงใช้ขวานฟันกิ่งไม้เล็กๆออกเป็นระยะ จีจิ จิ เสียงสัญญาณเตือนจากจักจั่นยักย้ายอีกครั้งฮวาหยางเดินไปดูเห็นสิ่งที่ทำให้ตาค้าง ถัดจากโคนต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าหก เมตรมีเห็ดหลินจือสีม่วงเข้มดำเปล่งประกายเป็นกลุ่มใหญ่ส่งกลิ่นดอกไม้ยาอ่อนๆฟุ้งอยู่ทั่ว เห็ดหลินจือที่นี่ใหญ่และสีเข้มกว่าที่เคยเห็นมาก่อน อีกทั้งมีกลิ่นหอมคล้ายชิชาต่างจากเห็ดสามร้อยปีในตลาดที่เธอเคยเจอขนาดพอๆกันแต่ไร้แสงเงาและกลิ่นไม่หวนเย้าวนเช่นนี้คาดว่าเป็นเห็ดหลินจืออายุห้าร้อยปีขึ้นไปแน่ฮวาหยางตั้งใจจะเด็ดเห็ดลงเก็บเข้าช่องว่างแต่คิดถึงครั้งก่อนที่ผู้เชี่ยวชาญต้องเสียทีมนักรบเก้าคนให้แมงมุมพิษยักษ์ที่คอยปกป้องเห็ดจึงถอยออกมาหลายก้าว เธอควานในใบไม้รอบๆด้วยขวานเบาๆปาดเพื่อเช็คว่ามีภัยซ่อนเร้นไหมเมื่อมั่นใจว่าปลอดภัยก็เดินลัดเลาะไปรอบโคนต้นใหญ่ ใต้รากไม้ทรงพลังเธอพบกิ่งไม้ขนาดมหือมาขาดแห้งตรงข้างๆมีใบไม้รกหนาจึงชำเลืองหาเบาะแสเพิ่มเติม เมื่อเธอแหวกพุ่มไม้ออกจึงต้องสะดุดใจกิ่งไม้ขาดทับร่างลิงแม่ท้องใหญ่ตัวหนึ่งเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นฮวาหยางรีบก้มสำรวจพบว่าลิงแม่เพิ่งตายไม่นานแต่เสียชีวิตเพราะน้ำหนักกิ่งไม้เท่านั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตวิวัฒน์ น่าเสียดายถ้าเธอยังหายใจฉันจะช่วยเธอถอนหายใจเบาๆแล้วก้าวถอยห่างจากศพ ในใจเธอว่านี่แหละที่ทำให้ไม่มีสัตว์พิทักษ์เห็ดแสดงตัวแม่ลิงธรรมดานี้และหน้าที่ปกป้องสมุนไพร เมื่อเธอจะเดินกลับไปเก็บเห็ดเกิดเสียงกระซิบใต้กิ่งไม้ฮวาหยางรีชะงัก เธอสำรวจซ้ายขวาแต่ไม่เห็นสิ่งมีชีวิตใดจนกระทั่งใบไม้ที่ขยับขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอสังเกตเห็นแม่ลิงตัวนั้นอืดบวมราวกับมีอะไรขยับในท้องอย่างรุนแรงลูกลิงในท้องยังมีชีวิต ความปรารถนาอันแรงกล้าของชีวิตน้อยในครรภ์ทำให้ฮวาหยางลอบวางมือบนท้องตัวเอง หนูจอมดื้อถ้าแม่ไม่ช่วยหนูก็คงตายเปล่าๆเธอหยิบกรรไกรออกมาเตรียมเปิดท้องแม่ลิงเพื่อช่วยชีวิตลูกลิงเพราะยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งขาดอากาศหายใจ ระหว่างใช้ขวานกรีดเบาๆฮวาหยางก็พร่ำกับตัวเอง แม่ช่วยลูกนะไม่ใช่เรื่องผิดสักหน่อยพอหนูเกิดมาจะได้มีเพื่อนเล่นกับฉันนะ ในที่สุดลูกลิงตัวน้อยยังเปรอะเลือดหลุดออกมาฮวาหยางรับมันขึ้นมาตัดสายสะดือแล้วรีบนำน้ำในช่องว่างมาป้อนให้ เพื่อป้องกันกลิ่นเลือดดึงดูดอันตรายเธอจึงส่งลูกลิงเข้าไปล้างในช่องว่างแล้ววางไว้บนที่นอนในกระท่อมฟางข้างในช่องว่าง จากนั้นใช้พลังน้ำชำระคราบเลือดบนพื้นดัดให้รากโผล่พ้นดินแล้วขุดหลุมฝังแม่ลิงก่อนเด็ดเห็ดหลินจือใส่ช่องว่างเรียบร้อย เธอกำลังจะก้าวจากไปจักจั่นยักย้ายก็บินมาส่งสัญญาณบนปากมันหนีบกิ่งไม้เล็กผูกผ้าขาดท่อหนึ่งติดมา ผ้าท่อนั้นขาดมาจากเสื้อยืดสีขาวแต่สกปรกดำครึ้มมีคราบโคลนและน้ำเหลืองซอมบี้เปื้อนอยู่ฮวาหยางจำได้ว่าเจ้าลี่และถังหมิงหยวนสวมเสื้อยืดสีขาวและตั้งใจเปรอะเปื้อนเลียนแบบเธอผ้าชิ้นนี้จึงเป็นเบาะแสแน่ๆถ้าพวกเธอรอดออกมาได้ก็ต้องมาทิ้งร่องรอยไว้แต่ถ้าไม่ก็อาจถูกสิ่งมีชีวิตวิวัฒน์จับกินหรือฆ่าตายที่นี่เธอยังไม่อาจรู้ชะตากรรมของเพื่อนรักทั้งสองจึงต้องเร่งเดินหน้า หลังให้จักจั่นยักย้ายรางวัลน้ำในช่องว่างฮวาหยางก้าวขึ้นทางดำเนินล้อพงหญ้าโดยมีเสี่ยวลู่ซ่อนตัวสำรวจในระยะปลอดภัย ไม่นานแสงอาทิตย์ก็สาดส่องผ่านใบไม้ท้องฟ้าสว่างเต็มที่ฮวาหยางมุดตัวหลบหลังต้นไม้ใหญ่มองภาพตรงหน้าอย่างลืมหายใจ ข้างหน้าเป็นสามเหลี่ยมพิทักษ์ตัวมนุษย์หนึ่งตัวและสองตัวยืนผลัดกันคุมคองูกับหญิงผ้าขาดสองคนที่สั่นกลัวสุดตัวคือเจ้าลี่กับถังหมิงหยวน นอกนั้นมีลิงสองตัวตัวใหญ่มากคล้ายกอริลลายักษ์แต่ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับแม่ลิงที่เธอฝังไปเพียงแต่กลายพันธุ์จนเท่าเสี่ยวลู่ และไกลออกไปอีกหน่อยบนก้อนหินกว้างหนึ่งมีลูกเสือสีขาวลายดำยักย้ายนอนหลับอยู่ฮวาหยางค่อยๆสูดลมหายใจลูกเสือตัวนี้ผิวขาวจัดลายดำเป็นหย่อมวาดลวดลายดุจภาพบนกายทำให้มันดูน่ารักน่าเอ็นดูทว่าแรงกล้าจนเธอสัมผัสได้ หกสัตว์วิวัฒน์นี้ถ้าไม่มีพลังช่วยสลับคิวโจมตีเธอเอาไม่อยู่แน่ แต่เมื่อสำรวจสติปัญญาผ่านการเชื่อมจิตกับเสี่ยวลู่และจักจั่นยักย้ายเธอก็ได้คำตอบบางอย่าง เสี่ยวลู่ถ้าเจอฉันครั้งแรกเจ้าจะกินฉันไหม ไม่หรอกเจ้าของไม่กินคนเสี่ยวลู่ตอบ แล้วตอนแรกเจ้าเข้าทำลายเราทำไม ฉันรู้สึกว่าเธอมีอันตรายต่อฉันจึงอยากฆ่าให้ก่อน จักจั่นยักย้ายเสริมเราพัฒนาจากการดูดซับชี่ไม่กินเนื้อคนแต่สัญชาติก่อนไม่เปลี่ยน คำตอบนั้นทำให้เธอนึกออกและลิงไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ ส่วนกินแต่แมลงมีพิษที่ปรับพันธุ์โปรตีนจากเนื้อมีเพียงลูกเสือเท่านั้น ดังนั้นเจ้าลี่และถังหมิงหยวนอาจรอดเหตุการณ์นี้ไว้เพราะถูกคุมตัวไม่ใช่อาหารหลักของพวกมัน แต่ถ้าลูกเสือตื่นขึ้นมาสถานการณ์ของสองเพื่อนจึงคาบเส้นนาทีสุดท้ายฮวาหยางตั้งท่าเตรียมแผนต่อไปเธอต้องช่วยเจ้าลี่กับถังหมิงหยวนให้ทันก่อนที่เซตหกวิวัฒน์จะเปลี่ยนสำรับเสียก่อนฮวาหยางเรียกสองแมลงยักษ์คืนมารวมกันที่ข้างกายก่อนจะส่งเสียงในจิตให้ทั้งคู่รับคำสั่ง สองคนนั้นคือเพื่อนฉันเจ้าสองตัวพวกเจ้าช่วยพาสองตัวกับหนึ่งตัวออกไปทางอื่นได้ไหม เสี่ยวลู่ฉีกเสียงครืนครืนในจิตอย่างตื่นเต้นได้เลยท่านแต่ของพวกมันข้าขอเก็บด้วยได้ไหมฮวาหยางรีตามองมันคิ้วกระตุกเจ้าทำได้งั้นหรือ ทันใดนั้นเธอจึงระลึกได้ เสี่ยวลู่เจ้าแน่ใจว่าจะสู้กับพวกมันได้ ข้าไม่กล้าสู้กับเสือแต่กับนั้นไม่ใช่คู่ต่อกรของข้าแน่ ประกายแสงวาวในดวงตาฮวาหยางผุดขึ้นเธอเกาศีรษะมันเบาๆราวกับเอ็นดู ฮ่าฮ่าเจ้าช่วยแบกพวกมันออกไปให้ไกลที่สุดแต่ห้ามข้านะแค่ให้มันหนีรอดไปก็พอแล้ว เสี่ยวลู่พยักหน้าโดยไวแล้วแยกตัวจากฮวาหยางหายไปทางหนึ่งส่วนจักจั่นยักย้ายก็คล้อยตามเงียบตัวพลางกายลัดเลาะออกไปอีกทาง ไม่นานสองตัวและตัวนั้นก็สังเกตเห็นแมลงยักษ์ลำหนึ่งไหวมาพวกมันหยุดยืนสงบนิ่งครั้นเห็นมันมีขนาดมหึมาโครงกายคล้ายโลหะแผลบสะท้อนแสง จึงพากันรู้ตัวว่าพลังชีของมันเข้มข้นเกินกว่าจะมองข้ามได้ เป็นฝ่ายแรกที่จะลงมือมันหันไปมองเสือขาวที่ยังหลับอยู่ไม่ไกลนักแล้วพุ่งตัวขึ้นจะจู่โจมจักจั่นยักย้าย แต่จักจั่นยักย้ายปีกส่ายเลี้ยวหลบทันพร้อมกระพือปีกบินวนไปจนถึงเหนือหัวสองตัว เห็นจักจั่นยักษ์ส่งตัวเข้าไปถึงหน้าตรงรีบกระดกหัวจะมันจะหล่นลงมาแต่แมลงตัวนั้นไหวตัวทุกครั้งจนตอนทีหนึ่งอาจารย์อีกตัวเสียหลักชนพวกมันพากันโกลาหลสับสน ในที่สุดทั้งสามตัวก็ถูกจักจั่นยักษ์ล่อออกไประยะไกลจนพ้นเขตเสือขาววิดีโอเกมหลอกล่อสำเร็จฮวาหยางเห็นเช่นนั้นถอนหายใจโล่งงอก ขณะเดียวกันเจ้าลี่กับถังหมิงหยวนที่ยังถูกลิงสองตัวคุมตัวอยู่หันมองไปรอบๆงุนงงแต่ก็ไม่กล้ารุกหนีเพราะห่างออกไปไม่ถึงสิบเก้ามีลิงยักษ์ย้ายอีกคู่เฝ้าสำรวจหากวิ่งหนีคงไม่พ้นจังหวะถูกซัดฮวาหยางรอจังหวะที่ลิงสองตัวกำลังเดินกลับมาเปลี่ยนหน้าที่ดูมุมเหมาะจึงปะเม็ดกรวดเล็กๆไปยังพื้นใกล้ๆส่งเสียงวือเบาๆเพื่อให้สองสาวเงยหน้าขึ้นมองฝั่งนั้น ทันใดกับก็เหลือบเห็นเธอซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใบหน้าของทั้งคู่ฉายแววตื่นเต้นว้าหาเธอมาช่วยเราแล้วฮวาหยางทำท่าบอกด้วยมือว่าเจอสองลิงแล้วฉันจะชิงตัวมันพวกเธอหนีไปทางนี้เร็วๆทั้งสองพยักหน้าก้าวขาชื้นสั่นแต่ตั้งท่าสำรวจหนทางหนีจนพร้อมแล้วค่อยๆร่นไปทางเขาเบื้องล่างฮวาหยางยิ้มถูกใจแล้วควานในช่องว่างหยิบกล้วยผลหนึ่งออกมาลิงชอบกล้วยสุดใจเมื่อมันเดินผ่านมาใกล้ๆก็ขว้างกล้วยไปตรงหน้า ลิงตัวหนึ่งตกใจก่อนคว้ากล้วยปลอกเปลือกแล้วกินหมดรวดเดียวจากนั้นเหลือบมองฮวาหยางฮวาหยางขยับตัวเล็กน้อยแล้วขว้างกล้วยอีกหวีหนึ่งไปใกล้ๆมันกินเสร็จมันก็เดินกลับมาหาเธอ คราวนี้ฮวาหยางหยิบกล้วยหนึ่งผลจุ่มน้ำวิญญาณจากช่องว่างก่อนอย่าให้มันดู ลิงยักษ์ยืนนิ่งสูดกลิ่นแล้วพรวดพราดคว้ากล้วยเข้าปากจึงยอมให้ฮวาหยางเอื้อมมือแตะตัวมันหนึ่งครั้งพลันมันหายวับเข้าไปในช่องว่างฮวาหยางก้าวถอยหลังกุมขมับในที่สุดก็เหนือชั้น พร้อมกันนั้นจิตวิญญาณแห่งช่องว่างก็ประทับตราในใจของลิงตัวนั้นแล้วเธอจึงค่อยกลายมันกลับมา เหลือลิงยักษ์แย้อีกตัวหนึ่งยังหลงเหลือในป่าฮวาหยางหยิบกล้วยอีกผลหนึ่งยื่นให้มัน จึงยอมให้เธอแตะตัวแล้วหายเข้าไปในช่องว่างเช่นกัน เมื่อซากลิงครบคู่ฮวาหยางถึงใช้ความเรียบร้อยสภาพไร้คราบเลือดขาวจึงเดินออกจากที่ซ่อนไปหาเจ้าลี่และถังหมิงหยวน สองสาวรีบวิ่งเข้ามากอดปลื้มใจฮวาหยางขอบคุณที่มาช่วยเรา คลอพวงตาด้วยน้ำตาชาวลุกเห็นด้วยแต่ก่อนร้องขอจะได้ไปกับเธอฮวาหยางส่ายหน้าเบาๆฉันยังต้องช่วยอีกคนหนึ่งพวกเธอรีบไปตามเขาทางนั้นกับจะมารับที่สนามม้า สองสาวสบสายตาแล้วกระพือเท้าวิ่งลงเขาอย่างไม่ลืมหันมาส่งเสียงเตือนท้ายๆข้างบนยังมีเสือขาวยักษ์ย้ายนอนหลับอยู่ซึ่งยังไม่รู้เหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ทว่าในยุคการรอดปลอดภัยไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป